สวัสดีครับ โจ๊กเมืองเสครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาไปลองรถกันนะครับ โซนิคเครื่อง CBR นะครับ ความรู้สึกแรกนะครับ มาฟังความรู้สึกกันนะครับ หลังจากที่ได้ขับ วันนี้วันแรกนะครับ ที่ได้ลองขับโซนิคเครื่อง CBR ดูว่าเครื่องมันเป็นยังไง รู้สึกว่าแรงดึงนะครับ แน่นอนครับ ต่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เวลาเรายกคันเร่งนะครับ มีผลอย่างมากเลย เรื่อง อัตราแรงดึงนะครับ ต้องมี บิดแต่ละทีนี่ติดมือนะครับ ความรู้สึกใครยังไม่ลองก็ลองไป ซื้อมาใส่ทดสอบกันดูนะครับ ถ้าไม่เชื่อผมนะครับ อย่าไปมัวเสียเวลาทำเครื่องโซนิก ลูกสเต็ปนั้นสเต็ปนี้นะครับ แบบนั้น งบประมาณบานปลายนะครับ มันแรงแรงอยู่ก็จริงนะครับ แต่เรื่องความทนที่ผมบอกเลยว่า สู้เครื่อง CBR ไม่ได้แน่นอน บอกเลย CBR นี่ได้แรงได้ทนนะครับ หน้าไมค์รู้สึกว่าน่าจะมี 130 140 ขึ้นแน่นอนนะครับ ผมคิดว่านะ สำหรับหน้าไมค์ อันนี้คือความรู้สึกของผมนะที่ผมขับมา นี่เป็นวันแรกที่ผมเอาออกมาเทส นี่ครับ เวลาบิดนี่ครับ รอบมันมาเลยนะครับ รอบมันมาค่อนข้างเร็ว น้ำมันมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เจไม่ขึ้นนะครับ เจหลอกนะครับ ไม่ได้ต่อ นี่ผมลองให้ดูเลย โอ้คลัตช์ลื่นนะครับ รู้สึกว่าคลัตช์ลื่นนะครับแหมน่าเสียดายนะครับ วันนี้เป็นวันแรกด้วยที่เอาออกมาวิ่งนะครับ ไม่น่าเลย เหมือนรถปล่อยคลัตช์ไม่สุดนะครับ เกียร์ไหนก็มานะครับ จะเข้าไปทาแน่ไหม จะเข้าไปทาแน่ไหม โอ้โห125ครับ แซงไปแบบ ไม่รอกันเลย แรงจริงๆ บ๊ายบาย โคตรแรงโคตรแรง โคตรแรงโคตรแรง โอ้ ซีลรั่วนะครับข้างล่างมีซีลรั่วอีกนะครับ นี่ครับ น้ำมันเครื่องเต็มเลย แย่นะครับ เครื่องนี้ไม่ได้ใช้มา5 ปีนะครับ 4-5 ปีนะครับ แต่เครื่องก็ยังนิ่มอยู่นะครับแต่ลูกยางรู้สึกว่าพวกซีลพวกอะไรมันจะไปหมดแล้วนะครับคือรถมันจอดนานนะครับ นี่ยังไม่รวม พวกซีลแกนสเตอร์หน้าหรือ อุปกรณ์ต่างๆโดยรวมนะครับแค่วันนี้ผมออกมา test แล้วก็ ทดสอบว่าเครื่องมันใช้ได้ไหม ความรู้สึกนะครับในการขับเป็นยังไงนะครับ มันก็ดีนะครับ รู้สึกว่ามันติดมือมาก เช็คก่อนว่ามันมีอะไรเสียนะครับคือ ใช้งานมาแล้ว ประมาณ 5-10 กิโลนะครับตอนนี้ นี่แหละครับหลังจากวิ่งมาได้ 4-5 กิโลนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ รู้สึกว่าซีลมันจะรั่วนะครับ เครื่องไม่ได้ใช้งานนานนะครับ ก็เลยมีปัญหานิดหน่อยนะครับ แม่ว่าจะจัดยาวๆซะหน่อยนะครับ ดูความคลาสสิกของมันนะครับ เครื่องนะครับไม่รู้แมลงอะไรมาไข่ใส่ไว้นะครับ น้ำมันเครื่องยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมเช็คเครื่องเสร็จ สตาร์ทติดขับออกมาเลย อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยว จะเอา GPS มาให้ดูในคลิปหน้านะครับว่าหน้า GPS ได้เท่าไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ